เพราะฉะนั้นเราดูจากลักษณะอันนี้เนี่ยทองคำเนี่ยไม่น่าจะทำ new high อีกนะฮะ จนกระทั่งอีกปี2ปีอะนะน่าจะอยู่แถวเนี้ย sideway อยู่แถวเนี้ยนะฮะน่าจะ sideway แถวนี้เป็นเวลานานพอสมควรเลย
ค่ะ
มันสูงแล้วอย่าไปเข้าเลยครับแล้วทำยังไงรอครับรอสัญญาณเดี๋ยวก็มาใหม่ฮะสัญญาณ การรอนี่แหละครับสำคัญที่สุดเลย แล้วมัน overbought เห็นไหมตรงนี้มันขึ้นมาเหนือเทรนเยอะแยะเลย เพราะฉะนั้นก็บอกแต่แรกแล้วมันต้อง sideway down ลงไปหาเทรน มันไม่มีทางอื่นเลยครับไม่มีทางอื่นเลย
ค่ะ
ต้อง sideway down ลงไปหาเทรนแล้วไปสร้างฐานในเทรนก่อนจะขึ้นต่อได้ ถ้าตัวนี้มันขึ้นไปแล้วไม่สามารถทำ new high ได้ มันขึ้นไปสักประมาณ 4,200 4,300 แถวนี้แล้วมันลงมา มันก็จะเกิด สัญญาณที่เรียกว่า lower high ถ้า lower high เนี่ยนะพอมันแดงปั๊บนี่มันเทเลย แต่ถ้ามันอยู่แถวนี้แล้วมันลงมันไม่ขึ้นไป test high นะฮะมันก็จะไม่รุนแรงมันจะ sideway down มาเรื่อยๆช้าๆถ้ามันขึ้นไปทะลุข้างบนเลย นะครับอันนี้จะเป็นลักษณะซึ่ง bullish มากซึ่งไม่น่าจะเกิดขึ้น แต่สถานการณ์ของโลกซึ่งเราไม่รู้เรื่อง fundamental เราไม่มีความรู้ สถานการณ์ของโลกมันอาจจะทำให้ทองคำขึ้นอีก นะฮะ แล้วเปลี่ยนทฤษฎีต่างๆไปหมดเลยเอาให้ดูอีกทีนะครับ